เงินทอน เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ นะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ เห็นไหมครับนะ นี่ก็เกิดจากการชำระบัตรเครดิตเหมือนกันนะครับแล้วก็ทอนมานะครับ นะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ นะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากร้านที่รับชำระ นะครับ ค่าบัตรเครดิต เพราะ นะก็จะเป็นเหรียญที่ อาจจะผ่านการใช้งานมานานแล้วก็ไปเก็บไว้ในที่ มีความชื้นนะครับ นะ ก็ ยังถือว่า นะ เก็บเป็นเหรียญสะสมได้จะมาทำความสะอาดสักหน่อยนึง นะครับ ก็จะดูสวยงามขึ้น นะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ด้านหน้าเป็น รูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ด้านหลังก็เป็นเจดีย์ วัดพระมหาธาตุ จังหวัด นครศรีธรรมราช นะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ น่าสะสมนะครับนะพอผ่านมาแล้วยี่สิบหกปี นะครับ มันจะไม่ ชรา หรือมันจะไม่ ชำรุดเลยก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะเป็นเงินหมุนเวียนที่ใช้ผ่านมือ นะคนมากมาย ในทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้น นะเราก็เก็บสะสมนะครับแล้วก็ค่อยมาทำความสะอาดถ้าไม่ชอบใจว่ามันสกปรกนะเป็นสนิมอะไรต่างๆนะครับก็คง เป็นหนทางหนึ่งที่เราจะมาเก็บสะสมเหรียญแบบง่ายๆนะครับนะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม